อ่ะใหม่ อืม
The frog on the top, frog on the rock, frog on the rock. ขณะที่ กบกำลังจะนอนอยู่ตรงที่สระน้ำว่ายน้ำก็เลยจะทำกับตัวเองว่า กบเลือกนางที่มีความหมายว่าที่ทำให้รู้สึก สบายมาก พอลงไปว่ายน้ำก็รู้สึกหนาวเลยเอาผ้าเช็ดตัวมา คลุมตัว โอเค ขณะที่ กบกำลังจะอ้าปากนั้น ไม่มีทางที่จะหุบปากอีกต่อไป ก็เลยจะเชิญเหล่ากบทั้งหลายมาว่ายน้ำด้วยกัน เบื่อจังเชียวเว้ยล่าตรงเนี้ย อุ้ย ขณะที่ ก็เลยจะเตรียมท่อนสูงกับท่อนไม้เพื่อจะมากระโดดลงไปในท่อนสูงกับท่อนไม้เท่านั้นเอง แต่จะไม่มีทางแล้วนะครับ โอเคไหมครับ โอเคฮะ เบื่อจังเลยได้เล่าหลายรอบเนี่ย ขณะที่กบกำลังจะว่ายกับน้ำนั้น กบตัวนึงก็ตกน้ำไป แล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็กดแล้วก็ไม่มีทางที่กระโดดท่อนไม้กับท่อนสูงได้หรอก และอีกตัวหนึ่ง ก็คอยกระโดดเนี่ยอีกตัวหนึ่ง เอ้ย อีกตัวหนึ่งก็ตกน้ำเอง ปีนไม่ได้ ขณะที่ จะมีไอ้นี่จะมีเป็ด นะสาระที่จะมาทำร้ายกบ ทีนี้ตอนเราไม่มีทางแล้ว เราต้องรีบหนีกันเถอะนะกบเรื่องนาง อ่ะ ทีนี้ต่อไป เป็ดก็จับกบได้แล้ว ไทโย แล้วก็เด็กๆต้องจับไว้ด้วยนะครับ ต้องระวังตัวนี่นะครับ จบแล้ว
Speak English.
And finish
อืม
จบแล้ว
อื
เอาภาษาอังกฤษบ้างนะ
ม
โอเคไหม
Yes.
กบเลือกนาง
อืม ภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
กบเลือกนาง Frog on the ton Frog on the rock.
นี่
Once upon a time in the เอาใหม่ภาษาไทยก่อนเถอะ ขณะที่กบกำลัง
เอา ก็ภาษาไทยเล่าไปแล้ว
กบ
เอาอังกฤษบ้างสิ
กระดาษที่
ไม่เป็นไร
กบกำลัง
โชว์มาเลยครับน็อต
ขณะที่กบกำลังว่ายน้ำในสระน้ำ
น็อต
Once upon a time
อ่ะฮะ
in the fish
โอเค
and the frog and the water
อือหือ เก่งมาก very good
and flower
นี่
and tree
แอนที่
and ants
อืม
and X and arrow.
อ่ะ โอ้โห
ว้าย ตกใจหมดเลยนึกว่ากบสิ
อืม
Once upon a time in the frog with the apple with the in the so high with the potato and the boss say Once upon a time in the sea and the frog and the everything and rock and the fly high. Once upon a time in the water and the frog with the water and the betting. And once upon a time the frog with the do O do do น้ำไม่ว่า water what
อือหือ
กบ frog ก็ไป the frog frog on the water. Once upon a time in the water and the fake and the high in the pool. และอ่านภาษาไทยมั่งเรื่องนี้อ่านภาษาไทยแล้วนะ
ได้แล้ว อ่านไปแล้ว โอเค thank you
กดไล่ แต่ไปเรื่อยๆเหรอ
finish ยัง
ยัง
ยังเหรอ
นานนิดเดียวเอง
โอเค sleep นะ
มา โถไทย
หืม
โอวาโอวันชัพวัตไทย
เออ
เบสสีนโคลอยแต่บรูโบโลล่างกระจายเบเท and two and
Not two
four
22 22 o'clock.
22หมดแล้ว and finish จบแล้วต่อไปอันเรื่อง